เพื่อนๆมีปัญหานี้เหมือนกันไหมครับ เวลาไลฟ์จบแล้วเนี่ยคิดหัวข้อการทำคลิปไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี วันนี้ครูอิ๊ดดี้มีวิธีการที่จะทำให้เราหมดปัญหาเรื่องการคิดคอนเทนต์ไม่ออกไปดูการทำกันเลยครับ หลังจากที่เราไลฟ์จบแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นบนสุดนะ มาหาฟีเจอร์ตรงนี้ครับ นี่มันจะบอกว่าไฮไลท์นะครับ ทั้งหมด 6 รายการพร้อมแล้ว ให้เพื่อนๆกดเข้ามาครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ตรงนี้ครับทาง TikTok เขาจะตัดคลิปให้เราอัตโนมัติประมาณ 6-7 คลิปต่อ 1 ไลฟ์นะครับ แล้วเขาก็จะบอกเหตุผลไว้เลยว่าช่วงช็อตตรงนี้นาทีตรงนี้เกิดอะไรขึ้นมาดูที่อันแรกนะครับ ก็คือเวลา 33.41 วินาทีนะครับ ตอนนี้จะมีผู้ชมมากที่สุด อันนี้ก็ผู้ชมมากที่สุด อันนี้เพจมากที่สุด เห็นไหมครับ เราสามารถวิเคราะห์แบบนี้ได้เลย โอ้โห สุดยอดมากนะสมมุติเราจะเอาตอนผู้ชมมากที่สุดนะ ถ้าเราจะบันทึกและโพสต์ไปยัง TikTok ก็ให้มากดที่สีแดงๆข้างล่างตรงนี้ รอสักครู่เห็นไหมครับ มันก็จะกลับเข้ามาสู่หน้านี้ตัดเป็นคลิปให้อัตโนมัติ และกดถัดไปก็โพสต์คลิปเป็นธรรมดาได้เลย โอ้โห สุดยอดอีหลี แต่ถ้าเราอยากจะเอาไปโพสต์ที่แพลตฟอร์มอื่นหรือบันทึกคลิปนี้ลงในเครื่องก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ มาแตะที่จอหนึ่งครั้งแล้วเลือกที่บันทึกข้างบน กดไปหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่ แค่นี้ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะบันทึกลงในเครื่องของเราเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห สุดยอดอีหลี เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมไปทำดูนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีปัญหาอยากรู้อะไรตรงไหนใน TikTok ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้จะมาทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์ รีโพสต์เพิ่มในรายการโปรด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ